การเรียนรู้ลมหายใจของหลวงตาเนี่ยละเอียด ทุกแง่ทุกมุมในอานาปานสติเนี่ยภายในเวลา5 ปีที่เราอยู่กับลมมาตลอด เราเรียนรู้อนุโลมปฏิโลม เรียนรู้ระบบ การทำงานของขันธ์ห้า ต้องฝึกฝนตัวเอง5 ปีเต็มๆหลวงตาก็เลยบอกว่า อานาปานสติ มีความอัศจรรย์ผันลึกเป็นความลุ่มลึกลึกซึ้ง ถ้าใครฝึกอานาปานสติให้สมบูรณ์ได้ มีหวังได้เลย อย่างน้อยอนาคามีผล อย่างกลางได้เป็นพระอรหันต์ตอนใกล้จะตาย อย่างมาก ได้เข้าถึงอรหัตผลตอนมีชีวิตอยู่ อย่าว่าเลยหลวงตาไม่ได้ห้ามความคิด หลวงตานี่ไม่คิด อยากคิดมันยังคิดไม่ได้การปรุงเนี่ยมันคนละเรื่อง นะ หลวงตาเนี่ย control ได้หมดจำไว้ ส่วนเรื่องกามราคะ มันหายเกลี้ยงตั้งแต่วันที่19แล้วล่ะ ไม่มี หลวงตาก็เลยรู้ว่าตัวเองอยู่ได้ตลอดชีวิตแล้ว หลวงตา คงอยู่อย่างนี้หลวงตาอยากเป็นอย่างนี้ หลวงตาไม่อยากเป็นพระอรหันต์ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเป็นพระสิ้นคิดธรรมดานี่แหละ ที่สอนลูกศิษย์ลูกหาฝึกอานาปานสตินี่แหละเพราะว่า ถ้าพวกเราอยู่ในลมหายใจได้ไม่มีอะไรขัดขวางมรรค ขัดขวางผลหรอกนะมีแต่ความคิดนี่แหละ ที่มันกั้นเราอยู่อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งอุปสรรคคือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอันหนึ่งก็คือกูรู้แล้วนี่ พวกน้ำเต็มแก้วเนี่ย ยาก เพราะฉะนั้นการลืมการสลัดคืนนะพระพุทธเจ้าเรียกว่าจิตสลัดสัญญา ให้อยู่ปัจจุบันอย่าอยู่กับอดีตอย่าไปอนาคต ให้อยู่กับลมหายใจเข้าหายใจออกเรียกว่าอยู่ปัจจุบันธรรมอย่าไปยึดอย่าไปหลงไหลไปในอดีตเพราะฉะนั้นความตั้งใจ เรียกว่าศรัทธา ถามหัวใจตัวเองดู ว่าเราศรัทธาตัวเองไหม เราศรัทธาพระพุทธเจ้าไหม ศรัทธาพระธรรมไหม ยอมสละเป็นสละตายอย่าไปสนใจเลยอดีตที่ผ่านมาเอาเนี้ยกูจะ ไม่ดีมันตายไม่ตายมันดีประมาณนี้แล้วพวกเราก็จะ มีกำลังใจกำลังจิตที่จะมุ่ง สู่มรรคสู่ผลให้ได้เพราะฉะนั้นดูลมดูความคิดพิชิตกิเลสแน่นอน